เราได้จดเตียนใจฝฟนนิรันดรนันทใจกุชาพระัตนตรตยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวจากนี้ไปก็ให้หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ เราก็หลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบายผ่อนคลายทุกส่วนกร่างกายของเรานะจ๊ะ ดตใบหน้าศีรษะลำคอพาไหลแขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลายผ่อนคลายทั้งเนือ้อทั้งตัวเลย ขยับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะแล้วก็ทำจางของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่ง ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใสแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆอิศุนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนะ่ยในระดับทิ่นเนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเพื่อจะไม่ง่ายไปยู่ในบริเวณแถวกลางท้องอย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบาย,บายใครที่คุ้นเคยกับการตรึกนึกถึงองค์พระจะตรึกนึกถึงองค์พระก็ได้ไดไดจะหรือจะนึกถึงพระเดชพรหลวงปู่ ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่เราได้นึกอย่างต่อนเนื่องกันมาทุกวันไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวนะเราจะจำภาพท่านได้ชัดเจนจะนึกถึงภาพท่านก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่าง,ง่าย จะนั้นให้เริ่มต้นจากสิ่งที่เรานึกได้ง่ายหรือทำได้ง่ายๆไปก่อนอย่างเบาๆสบายๆเพื่อแจ้งว่าเราเนี่ยมาหยุดนิ่งนุ่มที่ศูนย์กลางกายท่าที่เจ็ดเอาอย่างเดียวนะจ๊ะอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่จะได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวใจของเรานะี่ยให้มีหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆที่สูนกลางยฐานที่เจ็ดประคองใจให้หยุดนิ่งไปเรื่อยๆด้วบริรกรรมภาวนาในใจเบาๆ โดยเสียงคำภาวนาดังออกไปจากในกลางท้องของเราอย่างสม่ำเสมอไม่เร็วไม่ช้านักภาวนาไปแล้วก็นึกถึงบริกรรมอนิมิตไปด้วยนะจ๊ะสัมมาอรัง สัมมาอรังสัมมาอรัง,รงดังจากในกลางทอ้องไม่ใช่ที่สมองนะจ๊ะใจของเราจะได้คุ้นเคยกับสูนกลางกายฐานที่เจ็ดไอ้เสียงคำภาวนาเหมือนดังออกมาจากในแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แห่งแห่งอนุภาพที่มีเปประมินจากภายในแล้วก็ขยายให้อ,อวมติศูงกลางกายฐานที่เจ็ดเพื่อประคองใจให้หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย เราจะภานนะวนาไปจนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากหยุดใจนิ่งเฉยเฉถ้าคาหยุดใจนิ่งได้แล้วก็ให้ยพยายามฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆๆให้คล่องให้ชำนาญให้ไปครอบคลอง ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้ได้ครอบครองจุดสว่างใสๆที่เล็กเท่ากับปลายเข็มตรงนั้นหะืือเหมือนดวงดาวในอากาศไปครอบครองตรงนั้นให้ได้นะจ๊ะด้วยการฝึกทำบ่อยๆซ้ำๆ จนชำนาญเราหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินก็ <c oughs> ยังเห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลยจุดใสใสหรือดวงใสใสนั่นะสำคัญมากพระว่าความรู้ทั้งหมด ก็อยู่ในกลางจุดเล็กๆใสๆความรู้ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณเริ่มต้นจากจุดเล็กๆใส,ๆ,สๆที่ขยยายออกมาได้ไม่ใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วนนะจ๊ะซึ่งจะมาพร้อมกับความสุข ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนความบริสุทธิ์ของใจที่เลี่ยงเกลาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจงกระทั่งเรารู้สึกว่าเราเนี่ยจิตใจสะอาดผ่องใสไม่เศร้าหม,มองแม้จะยังไม่ได้เป็นพระอาราันต์ก็ตามแต่ก็จะทำให้เรารู้จักว่าความบริสุทธิ์ของใจนั้นมันเป็นอย่างไร และก็ดีอย่างไรเป็นสิ่งที่มีจริงดีจริงแต่เราทำจริงอย่างถูกหล,ลักอรร์วิชาจริงๆก็ต้องเห็นจริงรู้จริงเข้าถึงได้จริงนี่คือข้อสังเกตนะจ๊ะที่จะมาพร้อมกับการครอบครอง จุดเล็กใสๆหรือดวงเล็กใสๆเพราะว่าจุดสว่างนี้จะอยู่ในกลางดวงและกลางกายภายในของทุกๆกายมันเป็นแกนของสปปรรพสัตว์และสปปรรพสิ่งทั้งหลายเราครอบครองนะแปลว่าใจเราหยุดนิ่งได้ หยุดนิ่งใดสมบูรณ์แล้วหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานหรือบรรลุความสุขที่แท้จริงบรรลุความสมหวังในชีวิตสมปรารถนาในชีวิตความลับ ของชีวิตก็จะถูกเปิดเผยเมื่อเราครอบครองจุดเล็กๆใสๆให้ได้ถ้าสิ่งเล็กๆจุดเล็กๆใสๆเรายังเห็นได้ชัดเจนสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นมันก็งง่ายก็จะยิ่งเห็นได้แจ่มแจ้งชัดเจนยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องความอัศจรรย์ของประสบการณ์ภายในซึ่งลลกทุกคนสามารถเข้าถึงได้ทำได้เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วมีอยู่ในตัวของเราแล้วไม่ใช่เราไปทำให้มันมีแต่เราไม่รู้ว่ามีเจ้าหน้าทระเดชพระุงฆ์ปู่ผู้กองบวชิชาธรรมกายมาบอกเรานี่แหละ จึงรู้ว่ามีเพราะเราโชคดีแล้วที่ได้ยินได้ฟังท่านอบรมพร่ำสอนอย่างนี้เนะี่ยดังนั้นเราก็จะต้องฝึกฝนฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างเบาๆสบายๆต้องสบายจึงจะได้อย่างง่ายได้ ถ้าจะถูกหลักวิชาต้องง่ายต้องสบายอย่างนั้นแหละถึงจะถูกหลักวิชาและต้องง่ายเพิ่มขึ้นสบายเพิ่มขึ้นมีความสุขเพิ่มขึ้นมีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละจึงจะถูกหลักวิชาถ้ายิ่งทำยิ่งยาก ก็แปลว่ามันไม่ใช่อย่าฝืนดันทุนลังนำไปนะจ๊ะต้องให้มีความพร้อมที่เราจะมาเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆพร้อมที่จะเป็นนักเรียนอนุบาลที่จะกล้าวไปสู่การเป็นด็อกเตอร์โปรเฟสเซอร์ในภายหลังเป็นั้นฝึกหยุดฝึกนิ่งตรงนี้ให้ทำนาน ให้ใจใสๆแล้วก็กรอยดื่มกินความสุขภายในเราจะได้รู้รสแห่งธรรมว่ามันอร่อยอย่างไรแตกต่างจากรสที่เราเคยเจอไหมจะได้เข้าใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มขึ้นคือทุกรสทางโลก เมื่อผ่านทางตาหูจมูกเลิ้นกายแล้วก็ทังถึงใจแล้วก็ไปสรุปรวมอยู่ที่ความพึงพอใจมารดอะไรจะให้ความพึงพอใจกับใจของเราตัวของเรามากที่สุดรสนั้นเป็นเลิศรสเปรี้ยวหวานมันเค็มหรือรสอย่างอื่นที่นอกหน้อยจากนี้ทั้งหมด ยังให้ความพึงพอใจไม่สมบูรณ์แต่รสแห่งธรรมมุ่ใจก็ไปสัมผัสแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ความสุขด้วยการหยุดนิ่งอย่างนี้เนี่ยใจความพึงพอใจเนี่ยมันสูงสุดแตกต่างจากที่เราเคยพึงพอใจและเพราะความแตกจางนี่แหละเราจึงยอมรับว่า รถแห่งธรรมชนะเลิศกว่ารถทั้งปวงธรรมนั่นก็คือความบริสุทธิ์ความถูกต้องดีงามความบริสุทธิ์ที่จะปรากฏเป็นดวงใสๆให้เห็นได้สัมผัสได้ไม่ใช่แค่เป็นนามมารมเลื่อนลอย จะเป็นทั้งนามธรรมแล้วก็รูปธรรมที่สัมผัสได้ด้วยใจเห็นได้ด้วยตาข้างในโดยอายะตนะภายในมันจะเป็นดวงใสๆซึ่งจะทรงรักษาไว้ซึ่งสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนั่นแหละ จะปรากฏเป็นดวงใสๆเหมือนเป็นบรรจุภัณฑ์ของสิ่งของแต่มีลักษณะทรงกลมลอบโตโด่งแก้วพอเข้าไปอยู่ในนั้นได้จะมีความสูขมีความบริสุทธิ์มีความเบิกบานแจ่มชื่น ไม่อิ่มไม่เบื่ออบอุ่นใจปลอดภัยมันคงมันใจอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นให้หยุดอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆก็จะเข้าถึงดวงตามที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเป็นชั้นๆกันไปเชื่อมต่อกับใภ,ภายในที่มีอยู่ดั้งเดิม ซ้อนๆกันอยู่เป็นยันยันเข้าไปข้างในจุดเล็กใสๆจะมีทุกดวงธรรมและทุกๆก,กายภายในดังนั้นดังที่ได้กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นถ้าเราครอบครองจุดเล็กใสๆได้ก็จะครอบครองทุกสิ่งที่เราปรารถนาได้ ในนรกจะหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายให้ใจใสใสใครก็ถึงดวงธรรมได้ก็ใจหยุดอยู่ในกลางดวงธรรมใครก็ถึงกายภายในได้ก็ใจหยุดอยู่ในกลางกายภายในใครก็ถึงองค์พระได้ก็ใจหยุดอยู่ในกลางองค์พระ แล้วก็โยุนในหยุดอย่างนี้ก็เรื่อยไปเลยหยุดแรกว่าให้ความบันเทิงใจในระดับนี้แล้วแต่หยุดที่มีมากกว่านั้นมีอีกที่ซ้อนอยู่ภายในให้ความสุขความบันเทิงใจเพิ่มขึ้นกว่านั้นไปอีก แล้วนาจักของใจก็จะขายายกว้างขวางเพิ่มกันไปเรืเ่อยๆเพระนตอนนี้เรากปหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งอย่างเบาๆสบายๆทำช้าๆชาๆัดๆทุกขั้นตอนต่อไปก็จะเร็วแรงไปเอง ให้ทุกขั้นตอนเลยชช,ชัดชัดซึ่งไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นไปเองจะยิ่งเร็วยิ่งชัดและก็แรงมีพลังอยู่ภายในจะชัดจะใสจะสว่าง จะมีความสุขความบริสุทธิ์ความเห็นแจ้งความรู้แจ้งก็จะไปป้อมๆกันให้เราน้อมเทียนใจไฟนิรันดร์ไว้กลางกายกลางสิ่งที่เราก็ถึงก็จะเห็นประทีปสว่างโพรงอยู่ภายใน ที่แตกต่างจากภายนอกคือจะใสสว่างและก็เย็นตาละมุนใจใสบริสุทธิ์ในสิ่งที่เราเห็นที่เราเป็นตรงนั้นน่ขะขรธนาหาผู้จนิญาจารย์ทุกท่าน ีปเดี๋ยวคุณหลงโตผู้คนพระพิชาธรรมกายพญยาจางของเราเป็นต้นรัตนาทนคมบุญให้กับเราแล้วก็น,น้อมเทียนใจฝ่ายธิรานันติชันนไยไปถวายเป็นพุทธบูชา พระธรรมกายของพระบิดธเจ้าพระอารหันตทั้งหลายในอาย,ยตนะนิพพานนับประสงค์ไขพระองค์มีทุนที่ดับขันตปริปปาาน,นานมาแล้วเนถอดขันทั้งหลายออกเลยจะธรรมขัน ธรทำกายเข้าสวยยตนานิพนา์อย่างน้อยก็นะาทักยี่สิบวาสองยี่สิบวานนั่น, 2, นแหละไปถวายเป็นพุทธบูชารวมทั้งน้อมปัจจัยทยธรรมที่เรานำมาในวันนี้ด้วยนะจ๊ะนักน้อมไปด้วย อรัตนาตันทัตบีถวายเป็นพุทธบูชาให้ลูกทุกคนสมหวังหนึ่งใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ